สวัสดีครับ ผมผู้ชายขายฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ กันยายน อันนี้ก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery หมวกเหล็กนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวจะพามาชมรถนะครับ วันอาทิตย์ก็ขายนะครับ ไม่หยุดนะครับ เนี่ยนะฮะ Ford Auto Gallery นะครับ มีรถให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ มาชมได้ทุกรุ่นนะครับ แต่วันนี้จะพามาชมคันสีดำนะครับ คันสีดำที่จอดอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รถ Ford Ranger นะครับ ตัว Next Gen นะครับ สี่ประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ เครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ คันที่จอดอยู่นี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ้ย ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวสปอร์ตเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ นี่ก็มิติภายนอกนะครับ อันนี้แต่งเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็น Ford นะครับ F O R D เป็นสีดำล้วนนะครับ รอเตรียมล้างทำความสะอาดส่งมอบรถลูกค้านะครับผม อันนี้มิติตัวรถภายนอกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเงื่อนไขนะครับ ใบราคากันได้นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ ก็จะติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นลายทูโทนนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดขาวนะครับผม แต่งมาจากโรงงานนะฮะ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ จะมีโลโก้อยู่ด้านท้ายฝากระบะนะครับ ด้านขวาบนนะครับ คำว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็ฝาท้ายตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวโลโก้นะครับ ของ Ford นะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ ถอยหลังนะครับ อยู่ด้านล่างตรงโลโก้นะครับ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตรงตัวนี้ก็จะมีกันชนท้ายให้นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอักษรตรงฝาท้ายนะครับ กระบะหลังนะครับ คำว่า Ranger นะครับ บ่งบอกถึงรุ่นรถนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เป็นรถกระบะ Ranger นะครับ ฮะ มิติภายนอกนะครับผม นะครับ ตรงแก้มนะครับ ทางซ้ายขวานะครับ ด้านข้าง ก็จะมีคำว่าเทอร์โบอยู่นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของ อ่า สี่ประตูนะครับ แคปก็เป็นเทอร์โบนะฮะ แต่ตัวนี้เรามาพูดถึงตัวสี่ประตูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันสามรุ่นย่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็จะเป็นสี่ อ่า เป็นตัวโฟร์วินขับสี่นะครับ สามรุ่นย่อยนะครับ นะครับ มิติภายนอกนะครับ เบ้ามือจับที่เปิดประตูนะครับ ก็จะเป็น สีเทานะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ เข้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ด้านในนะครับ กระจกนะครับผมพับเก็บไฟฟ้านะครับ คนขับสามารถที่จะควบคุมนะครับผม กระจกบานข้างนะครับทั้งสี่บานนะครับผม เป็นออโต้นะฮะ แล้วก็ ตัว ไฟส่องสว่างนะครับ สามารถเปิดปิดเป็นออโต้ได้นะครับ ก็คือตั้งเป็นตัวออโต้นะฮะ ขึ้นเป็นออโต้นะครับ ถ้ามีแสงสว่างนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนหรือว่ามืดหรือขึ้นที่จอดรถนะครับ ขึ้นอาคารนะครับ ไฟก็ส่องสว่างให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแบบ push start แล้วนะครับ ก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์เกียร์ธรรมดาของสปอร์ตนะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์วินนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีด้วยกันสามรุ่นย่อยนะครับ อันนี้ขึ้นมาชมภายในนะครับ ภายในรถนะฮะ ตัวนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ ถ้าเกียร์ธรรมดานะครับ ต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะฮะ นะครับ เครื่องยนต์ก็จะติดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดพัดลมนะครับ นี่เปิดพัดลมนะครับลดพัดลม นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ หก สปีดนะครับผม แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ลูกค้าด้วยนะครับ เอาโทรศัพท์นะครับ มาวางในช่องตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถที่จะบรรจุแบตได้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามีหลายเครื่องนะครับ ก็จะเสียบเป็นหัว ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น iPhone อะไรพวกนี้ครับ ก็เอามาเสียบตรงนี้ได้นะครับ อันนี้มิติภายในตัวรถหน้าจอนะครับ หน้าจอรถคนขับ หน้าจอ control ตรงกลางนะครับ ของ Ford นะฮะ จะมีตรงนี้ก็จะเป็นตัว ปลดล็อกแล้วก็ตัวล็อกนะครับ พอเวลาเราขับไปสัก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ระบบ central lock เนี่ย ประตูทั้งหมดก็จะล็อกหมดนะครับ เวลาเติมน้ำมันเราก็แค่ปลดตัวล็อกตัวนี้นะครับ ระบบต่างๆก็จะปลดล็อกให้นะครับ เวลาเติมน้ำมันเด็กปั๊มก็จะไปกดตรงที่ฝาถังน้ำมันนะครับ มันก็จะเด้งออกมาให้ลูกค้านะครับ ในหน้าจอฝั่งคนขับนะครับ ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้นะครับว่า เราจะสามารถตั้งได้ครับว่าจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ โหมดการขับเคลื่อนก็สามารถที่จะเลือกได้นะฮะ นะครับ ออฟโรดลากจูงนะครับ เครื่องเสียง สามารถเลือก ได้หลายอย่างนะครับ ให้โชว์นะครับ หรือเราไม่อยากโชว์เยอะนะครับ ก็ โชว์เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสเกล สเกล อัตราเร่งนะครับ ตอนนี้รถจอดอยู่ก็ขึ้นเป็นศูนย์นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว เซตล็อกความเร็วนะครับ เหมือนขับทางไกลนะครับ เราก็สามารถกดเซตแล้วก็ล็อกความเร็วได้นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ลดเพิ่มได้นะครับ ความเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแตะ คันเร่งนะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมด้วยตรงนี้ได้นะครับ ถ้าบวกนะครับ เพิ่มความเร็วเราก็กดบวกขึ้นนะครับ ถ้าลดความเร็วลงก็กดลบนะครับ อันนี้นะครับ ในระยะทางยาวๆนะครับ ก็ลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้นะครับ นะครับผม อันนี้หน้าจอ control ตรงกลางนะครับ ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ ระบบ หน้าจอ แอปพลิเคชันของโทรศัพท์นะครับ ก็จะมาโชว์ตรง จะมาโชว์ตรง จอหลักทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ทำงานออโต้นะฮะ พอมีน้ำฝนตกลงมาหน้ารถนะครับ ฝนตกลงมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ตัวนี้มีให้นะครับ ส่วนสีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวนี้จะมีสีด้วยกันทั้งหมดให้เลือกนะครับ ห้าสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ สีเทาดำนะครับ สีดำนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ ที่พิเศษเข้ามานะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ ก็เพิ่มมาให้ลูกค้านะครับ แท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไร้สาย เนาะ เบาะหนังมีมาให้นะครับ แล้วก็ เบาะ เบาะก็สามารถจะปรับได้หกทิศทางนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางก็สิบนิ้วนะครับ ตรงนี้ ลำโพงนะครับ ตัวนี้ลำโพงมีให้หกตำแหน่งนะครับหกดอก นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีถุงลมนิรภัยด้วยกันหกลูกนะครับ มีถุงลมนิรภัยให้นะครับหกลูกนะครับ ก็จะเป็นตัวคู่หน้านะครับ เบาะคนขับ ผู้โดยสารข้างนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีม่านถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เชื่อมต่อระบบช่วยโทรฉุกเฉินได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ มีกล้องถอยหลังให้มาแล้วนะครับ ระบบป้องกันตัวนี้ก็มี เอ บี เอส ให้นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ระบบ ควบคุมความเร็วนะครับ ตัวนี้ cruise control ก็มีมาให้นะครับ ถ้าเป็น สี่คูณสี่ นะครับ ก็จะมีตัวระบบลอมเข้ามาให้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ จะมีระบบลอมก็คือช่วยเหลือระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ แล้วก็จะมีระบบ ออกตัวบน ทางลาดชันนะครับ มีให้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ควบคุมรักษาสภาพ เสถียรภาพการทรงตัวนะครับ อี เอส พี มีมาให้นะครับ ระบบป้องกัน ล้อหมุนฟรีอะไรพวกนี้นะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยจัดมาเต็มเลยนะครับผม ก็ ลูกค้าสามารถที่จะสอบถามได้นะครับ เข้ามาพูดคุยรายละเอียดได้นะครับ หรือถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับสปอร์ตนะฮะ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวระบบที่มีเหมือนกับ ของตัว Wildtrak นะครับ ก็สามารถซื้อระบบเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้มีเขาเรียก แพ็กเกจนะครับ เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ที่ สามารถซื้อเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีระบบ เอ่อเตือนระยะจอด ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นแพ็กเกจเสริมนะครับ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ก็คือเราขับรถอยู่ตอนกลางคืนนะครับ ถ้ามีรถสวนมานะครับ รถเราก็จะ จากไฟสูงก็จะ drop เป็นไฟต่ำนะครับ ถ้ารถสวนไปแล้วแล้วด้านหน้าโล่งนะครับ รถเราก็จะเปิดเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับ รถทำงานให้เองนะครับผม แล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มเข้ามาในชุดนี้ได้นะครับ ก็คือเราขับรถอยู่นะครับ เกิดชะลอเข้าไฟแดงแล้วคนเดินตัดหน้านะครับ รถก็ช่วยเบรกให้นะครับ ตอนนี้เข้าซื้อสามารถซื้อซื้อเพิ่มได้นะครับ แล้วมันอาจะมีระบบเสียภาพการทรงตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งขึ้นมาเพิ่มนะครับ มีอยู่ประมาณ ประมาณหกระบบนะครับ ที่ซื้อเพิ่มเข้ามานะครับ อยากได้แบบไหนหรือว่า โปรโมชั่นดาวผ่อนนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษอะไรเงี้ยครับ หรือดาวต่ำเน้นดาวต่ำก็ พูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาสอบถามได้ หรืออยากทดลองขับนะครับ ก็เข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกไม่มีเวลานะครับ ก็ เอารถไปให้ลองถึงหน้าบ้านได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวติดตามชมได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ